สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ขออนุญาตครับวันนี้ พามาดูดูวัวครับ ต้อนวัวเข้าบ้าน ดูบรรยากาศครับ นี่ก็ห้าโมงกว่าๆแล้วล่ะครับผมได้เวลาหลังจากที่ว่า ปล่อยเลี้ยงมาทั้งวันครับ ตั้งแต่เช้า วันนี้พยากรณ์อากาศก็บอกว่า พายุเข้านะครับสามวัน วันนี้แล้วก็ถึงวันที่สองแต่ว่า ยังไม่เห็นฝนสักเม็ดเลยครับ เอากลับแล้วเนี่ย นู่นเดชากร
ครับข้ามไปไม่ได้เนี่ย
เอาจักเดียเขาอยู่ไหนไม่รู้
วานก็มาถึงนี่เห็นกราฟไปดูนี่
เอาเนี่ย
นี่ไง